สวัสดีครับ พบกับ Marvel Snap กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มีพื้นที่เด่นให้เล่นกันคือเทือกเขา Eternity นะครับผม ใครชนะพื้นที่นั้นใน turn สามเนี่ย หลัง turn สามอ่ะเราจะได้โยนหินใส่ตรงข้ามหนึ่งหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ภารกิจ season pass นะครับผมจะเป็น Savage Land นะครับ โดยที่มีตัวละครซาบุขึ้นมาซาบูเนี่ยความสามารถคือ Energy สี่ของเรานะครับผมลดลงสองนะก็คือเหลือแค่ค่าไล่สองนั่นเองคือเก่งมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่น deck นี้ให้ดูกันนะฮะ deck เก้านะครับผมซึ่ง deck เก้าเนี้ยเป็น deck ที่ผมผสมมาแล้วก็ดูประหลาดแตกต่างแต่น่าสนใจดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเล่นจริงจะเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วมันจะเก่งไหมนะครับนะอยากรู้เหมือนกันว่า deck นี้จะเจ๋งหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่ามันสนุกไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงแล้วกัน ไม่ปรับดีกว่าไปลุยดีกว่า คือมันก็เก่งแหละแต่มันเก่งคนละกรณีฮะ combo สุดท้ายก็คือต้องทำให้ deck ในมือมันมีของเยอะครับ โดยใช้ Nick Fury อ่ะเปิดก่อนนะเราต้องเล่น Nick Fury ให้ได้ครับ ใน turn สี่ครับ นี่กดก่อนเลยครับ เปิดก่อนได้เปรียบคูก่อนครับ ลง Hawkeye มาเหรอ ไม่กลัวหรอก turn สองลงไหม ได้ลงได้ นี่ฮะ ตรงนี้ครับ Sentinel ครับ turn สามแต่มีสี่ Energy ครับ เราจะลงอะไรดี ลง Electro ไหมอ่านี่นี่เจออันนี้ไป เดี๋ยวเจอฮาฮาครับ คูณสองครับผมแม้จะติดลบครับผมนี่เป็นสูตรคณิตศาสตร์ไง turn สี่ครับ ลงอันนี้ฮะ คือเราไม่ได้เน้นเก่งอะไรครับ เราเน้นชิลครับ ตอนนี้ปัญหาสำคัญอยู่ที่ turn ห้าแล้วอ้าวลงการที่ถูกทำลายอีกเหรอ โอ้โห เกมพลิกสิเนี่ย เกมพลิกแล้ว ลงได้แค่ใบเดียวด้วยสิโดน Electro เข้าไปครับ Electro เนี่ยเก่งจริงครับบวก Energy สูงสุดหนึ่งฮะ แต่ว่ามันทำให้เราลงการไม่ได้ครับผมเฮ้ย เซเลโบ โอ้โห โหดจัด จะชนะไงเนี่ย อ้าว ตายเลย อ้าว ลงทำไมล่ะล่ะ อะไรกันเนี่ย สงสัยใครรู้ต้องทดสอบนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Arnim Zola ผมนะครับ ลงไปแล้วทำลาย Devil Dinosaur เนี่ย มันจะไปเกิดที่อื่นเนี่ย ที่ค่าพลังเท่าไหร่ครับ เพราะมันบอกว่าทำลายการ์ดใบนั้นนะครับผม นี่ฮะ ไปเกิดอย่างละยี่สิบสองหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ โห เกิดอย่างละสามเอง โห เซ็งเลยแพ้สิอย่างเงี้ย อ้าวชนะ นะครับผม คือตอนแรกคิดว่าระเบิดยี่สิบสองแล้วไปเกิดที่อื่นน่ะ ตามพลังไง ไม่ใช่ครับ ก็คือเอฟเฟกต์ก็คือเอฟเฟกต์ฮะ ก็ชนะอยู่ดีครับ ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ก็เป็นกลยุทธ์ที่เท่ครับ เพราะใช้ Arnim Zola นะครับ นี่สุดโหดของตัวนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ มี deck ให้เล่นเพลินๆสนุกๆได้อันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปอ่ากด up level ก่อนเผื่อได้การ์ดใหม่โชว์ให้ทุกคนดูนะครับผม มา เรามา up กันดีกว่า ไม่ได้ฮะ อันนี้ได้แล้ว มาสามร้อยคอกปุ้ง เย้หกเลเวลตึ๊ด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 เกือบได้แล้ว มา อีกทีนึง เอาง่ายๆสักใบหนึ่ง ไม่ได้ต้องสีเขียวหรอ นี่นี่นี่ใช้นี้ก่อนเดี๋ยวว่าไม่ได้เลยสักอัน สีเขียวอยู่ไหนอันนี้สีเขียวมา สามดีป้าบ น้องไททาเนียครับ ขึ้นอีกสองเลเวลครบแล้วกดการ์ดใหม่ไหม ตึงตึงโอ้โห ได้ของหายากด้วย อันนี้รู้สึกจะไม่ใช่ภูสามด้วยนะ ลุกเขตนะครับผม บอกว่าความสามารถคือการ์ดทุกใบของคุณจะไม่ถูกลดพลังต่อสู้ครับ ซึ่งเก่งมากๆบอกเลยใบนี้ เพราะเอามา combo กับอันนี้ฮะ เอามา combo กับตัวของ อ่า นี่ฮัสแมทเพราะฮัสแมทอะ การหนึ่งการลบหนึ่งทั้งหมดครับผม แต่ถ้ามา combo กับลูกเขตก็คือจะไม่ลดครับ ดังนั้นเราจะทำ deck นี้ได้นะ แต่ผมขอไปดูวัตถุดิบก่อนว่ามันสามารถผสมผสานยังไงกันได้บ้างนะครับ ผมว่าน่าจะสนุกน่าดูนะครับ การไม่ลดพลังต่อสู้หมายความว่า อ่า ตัวนี้ก็ไม่มีผล เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ตัวนี้ ตัวไหนวะสองห้าอยู่ไหน นี่นี่ตัวนี้ ไม่โดนลดพลังสามนะครับผม ก็คือมันไม่ลดพลังต่อสู้ทั้งนั้น พลังต่อสู้เท่าไหร่ก็ตามที่มันมีไว้ก็คือจะเกิดเหมือนเดิมนะ ซึ่งซึ่งทำให้เราสามารถวางแผนการทำ deck แปลกๆได้อีก deck หนึ่งนะครับผมก็คงไปเจอคลิปหน้าแหละ เดี๋ยวผมไปเรียนรู้ก่อนว่าผมจะจัด deck ยังไงดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม เล่นง่ายๆเพลินๆกับ deck Arnim Zola นั่นเองนะครับผม แล้วเจอครับในคลิปหน้า สวัสดีครับผม